เอาอะไรมาสู้เนี่ยฮะโอ้โห1,000เฮ้ย GM ทำไมมันจัดถ้วยรางวัลแบบนี้นี่คือเดี๋ยวก่อนเอามาก่อนทุกคนนะมองไม่เห็นตัวผมเลยว่าโถวางความเท่อะไรคนนี้ นี่คือตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดเลยฮะทุกคนนะในดวลเรียลไทม์นะทุกคนคือผมแบบว่าอยากเล่นมามากเลยฮะทุกคนนะในที่สุดก็ได้เล่นนาทีเพราะว่าดวลเรียลไทม์มันให้เล่นฟรีนะฮะตัวละครเนี่ย
Okay.
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะฮะทุกคนนะ กดไลค์ด้วยปะนั่นก็คือคิงฮะทุกคนนะคือผมอยากเล่นตัวนี้มากเลยฮะทุกคนนะคือเอาจริงนะคือผมไม่แน่จับเลยอะคิงคือตัวที่ผมชอบมากที่สุดเลยฮะทุกคนนะรองลงมาจากซามากิฮะทุกคน คือผมต้องการจับคิงร่างสองอะตอนเนี้ยคือเครื่องมันร้อนทุกคนนะเตรียมตั๋วดำให้พอเหอะแต่ว่าอย่าสุ่มมากเลยฮะ <laughs> ก็นะคือคิงเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยฮะไปไงนะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ฮาซามากิสั่งใช่ไหมไม่เอาดีกว่าเราต้องให้คิงแบบว่าเปิดตัวแรก มาเกวิน18นี่แหละมา เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้เกวินดีกว่าทุกคนนะให้เกวินสตาร์ฝั่งตัวให้ทุกคนนั้นจะได้ไม่ต้องเล่นแล้วคิงจะได้เปิด โอเคปะงั้นเราทำการเริ่มเลยกันนะฮะนะไป เขาบอกว่าหมดแล้วโอ้โหเลือกคนเร็วเลยฮะโอ้โหเร็วเร็วเกินมาเกวินเอ้ยวันสุดท้ายกันไม่นึงนะยังเลือกไม่เสร็จเลยอ่ะอยู่ไหนอ่ะมันนึงนะผมมองไม่เห็นอ่ะ คุณคิงเอนจินอยู่ไหนนะนี่โอเค แล้วก็เฮียไฟเฟรม โอเคแล้วก็ตัวอะไรต่อนะเดี๋ยวคือ มาเกวินนี่มาแล้วก็ สมากิซังนะฮะใช่ไหมใช่แล้วล่ะ ถูกแล้วมั้งสู้พลังอาวุธแล้วก็เทคนิคโอเคครบละ ครบแล้วอย่าเลิกนะไอ้มืออะไรเนี่ย <laughs> เปิดก่อนนะประเด็นแย่แล้วฮะนะ โอ้ยโอเคฮะทุกคนใส่มาแล้วนะโอเคต่อยมาฮะ บาคุซันเอาไงต่อดีจังหวะนี้ ไล่ตีไปไล่ตีมาทุกคนนะบาคุซัน ปั้งเกียววีผมโอเคยังไม่ตายทุกคนนะให้ตีมาหนึ่งทีทุกคนนะปู่บอลยังรอดอยู่ฮะแล้วก็ไล่ตีหนึ่งทีนะไล่ตีสองทีเนาะ แล้วพี่ของต้องเปิดมาเตะธรรมดาใส่เอ้ยมันฝั่งเดียวกัน เจวินกับเฮลเฟเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอมาตีกันทำไมเนี่ยโอ้โหมาสตันเลยฮะทุกคนนะสตันสับสยองขวัญเอ้าเอ้ยผมกดแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าผมกดแล้วโอ้โหผมพลาดอ่ะทุกคนเย็นละฮะนะ นี่ทำไมผมพลาดได้ไงอ่ะ เอาหายไปเลยอ่ะ <laughs> ลงหายไปเลยไอ้ชนะเฉยนะฮะทุกคนนะ นี่ไง King Engine หนึ่งทีทุกคน โอ้โห อุตส่าห์กด ulti เจวินพลาดนะเนี่ยนะโอ้โห ว่าก็คนมันเก่งแบบนี้แหละนะ โห1,000เฮ้ย GM ทำไมมันจัดถ้วยรางวัลแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องมัวช้าๆทุกคนนะตีมาเลยนั่นแหละตีมาเลยตีมาเลยไม่ยอมท้อนะฮะเลยตีเหมือนทีเนาะป่ามาเลยป่ามัน เรียบร้อยแล้วทุกคนนะเละไม่เป็นท่านะเนี่ยวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะแม่อาเชียวบ้านช่องเขานะฮะนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ